ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะกลับสู่ช่องอีกครั้งนะคะ วันนี้อย่างตามรูปคลิปเลยนะคะ พอดีเพิ่งได้ของมาวันนี้เอง จะพูดไม่พูดไม่ได้เลยนะ เพราะเป็นช่วงนี้เป็นอาหารเสริมที่มาดังแล้วก็มาแรงมาก เป็น CELEFOOZ นะคะ Power Shot แล้วก็มีคอลลาเจนด้วย ซึ่งเราก็เลยบิ๊กก็เลยอยากลองเอามาทานดูว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้มันมีช่วงโปรลดราคาอยู่เนาะจากกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งกล่องหนึ่งมันก็จะมีอยู่ สิบสอง ซองนะคะ ซึ่งลดเหลือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ไม่รู้แต่ไม่แน่ใจโปรถึงเมื่อไหร่เนาะ ก็เลยสั่งมาตุนแบบจุกๆไปเลยแม่จ๋า สิบห้า กล่องนะ เอาไปเก็บแล้วเนี่ยมาลองเนี่ยเราจะดูกันนะว่าว่าเป็นยังไง นี่เลยเปิดมามันก็จะมี นี่เลยนะคะ ส่วนประกอบต่างๆมากมาย มีส่วนธรรมชาติ ยี่สิบสี่ ชนิดเลย เน้นหนักๆเลยพวกเบอร์รี่นะคะ ช่วยบำรุงไปถึงเส้นเลือดเลยนะคะหมายถึงว่าหมายถึงว่าไปให้ออกซิเจนกับเลือด แล้วเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดื่มกันดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ นี่เลย เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ปุ๊บกินเลยค่ะ เพื่อความสวย ความรอไม่ได้เนาะ นี่ใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวถ้าให้ดีผสมกับน้ำที่ไม่เย็นนะคะ แล้วก็สองซอง สองซองไปเลยเนาะ สองซองไปเลยจ้ะแม่จ๋า จุกจุก อืม เทออกมาก็ พอเทออกมากลิ่นเบอร์รี่มันแบบ ออกมาเลยอะค่ะ นี่ นี่สองซองแล้วนะ แล้วก็ นี่ต่อด้วยนี่เลย คอลลาเจน คอลลาเจน แก่แล้วต้องสัก ขอสองเนาะ จุกๆไปเลยจ้ะ นี่ลิลลี่กินไม่ได้นะลูก เรียบร้อย นี่ งั้นเดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำ เทลงไปเลย นี่เห็นไหม หา หาแก้วไม่ทัน นี่เห็นไหม สี รู้แต่ว่ากลิ่น กลิ่นของมันก็จะเป็นแบบเบอร์รี่ เบอร์รี่แบบ นี่เลย คิดว่าน้ำไม่เย็นมันน่าจะทำให้แบบ มันผสมละลายได้ง่ายกว่านะคะเนี่ย ลองดู ถ้าเสร็จแล้วก็ค่อยไปใส่แก้วแล้วก็น้ำแข็งตาม นี่ละลายแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว นี่นะคะ เอาแก้วมาแล้ว เทลงไปเลย เห็นไหมคะ สีมันก็จะเป็นเน้นๆ เดี๋ยวขอเอาหลอดอันนี้ นี่ <laughs> เห็น ตรงข้างกล่องก็จะเขียนไว้แล้วนะคะว่า กินหนึ่งซองต่อน้ำเท่าไหร่เห็นข้างกล่องเขียนว่าเป็นร้อยยี่สิบมิลแต่นี่บีเทมากกว่านิดนึงไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะเห็นไหมแค่นี้ก็ หืมกลิ่นมีกลิ่นเบอร์รี่เยอะมาก นะคะยังไงทุกคน เดี๋ยวถ้ากินแล้วเห็นผลยังไงเดี๋ยวจะบอกนะเขาบอกช่วยเรื่องพวก ริ้วรอยทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายเลยด้วยเนาะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะยังไงถ้า ยังไงลองเข้าไปดูที่ ไลน์ แอด High Power Shot เนาะลองดูไม่ได้หน้ามานะคะซื้อเองทุกกล่องสิบห้ากล่องจุกๆเดี๋ยวถ้ากินดีเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ นะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อืม อร่อยสดชื่นมาก